กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ Review สายชีพ Warlock นะครับซึ่งเป็นคลาส Mage เหมือนกันกับสายชีพ Wizard ที่ผมได้ Review ไปเมื่อคลิปก่อนนะฮะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูกันว่าสายชีพ Warlock มีความแตกต่างกับสายชีพ Wizard ยังไง และก็มีรูปแบบในการเล่นยังไงนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มกันที่ ค่า status ก่อนนะฮะค่า status โดยพื้นฐานแล้วของ Warlock เนี่ยจะออกไปในทางสมดุลนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถ เล่นได้ยืดหยุ่นมากนะฮะ โดยที่จะมีค่า Vitality ที่สูงกว่าสายชีพ Wizard นะครับทำให้มีพลังชีวิตที่สูงกว่า หรือตายยากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดที่สูงกว่านะฮะ เพราะว่ามี skill ช่วยเหลืออย่าง Barrier นะครับ ที่สามารถป้องกัน damage ได้นะฮะ และนอกจากนี้ก็ยังจะมี skill อย่าง Tornado หรือ Blizzard ที่สามารถทำ damage ได้เป็นกลุ่มและก็รุนแรงอีกด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะฮะ ค่าเอ่อ Int หรือค่า Intelligence ของ Warlock ก็ไม่ได้น้อยกว่าสาย Wizard มากสักเท่าไหร่นะครับทำให้เอ่อ Warlock กลายเป็นตัวเลือกที่ หลายๆคนจะเลือกเล่นมากกว่านะครับ เพราะเอ่ออย่างที่รู้กันนะฮะว่า Wizard เนี่ยต้องใช้ทักษะในการเล่นสูงนะครับ แล้วอีกอย่างคือเป็นสายชีพที่บางมากๆนะฮะ เมื่อเทียบกับ Warlock ซึ่งเป็นสายคลาส Mage เหมือนกันแล้วเนี่ย Warlock จะดูมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องพลังชีวิตแล้วก็พลังป้องกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดู skill กันนะครับ skill ของ Warlock นะครับ เริ่มกันที่ skill แรกเลยนะ skill แรกคือ Frozen Heart นะครับ skill Frozen Heart เป็น skill ที่ร่ายน้ำแข็ง ตรงหน้าของ Warlock นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูที่เดินเข้ามาหรือที่อยู่ใน ระยะ skill เนี่ย ติดสถานะ freeze หรือแช่แข็งนะครับ ประมาณหนึ่งวินะฮะ ซึ่ง skill นี้จัดว่าเป็น skill ที่ป่วน ป่วนศัตรูได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยเพื่อนๆก็สามารถพลิกแพลงใช้ในการ พี วี อี ได้ใน พี วี พี ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไป ใช้เก็บเลเวลหรือลงดันต่างๆได้นะครับ แต่ว่า skill นี้จะไม่สามารถแช่แข็งบอสได้นั่นเองนะฮะ skill ต่อมานะครับ ก็คือสกิล Barrier นะครับ สกิล Barrier จะเป็นการสร้างโล่ป้องกัน damage สูงสุดนะฮะที่ แปดร้อย หน่วยนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็น skill skill ที่จำเป็นจะต้องอัพนะฮะ เพราะว่า สามารถป้องกัน damage ได้ถึง แปดร้อย หน่วยเนี่ย สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยไป ลุย dungeon ต่างๆได้สบายขึ้นมากๆเลยนะฮะ skill ต่อมานะครับก็คือ skill ทอร์นาโดนะครับจัดว่าเป็น skill ที่รุนแรง skill หนึ่งนะครับ เอ่อเป็น skill ที่จะสร้างพายุไว้ข้างหน้า Warlock นะครับและก็ทำ damage ศัตรูเป็นกลุ่มนะฮะและนอกจากนั้นนะครับยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยล้มได้นะครับหรือน็อกดาวน์นะฮะซึ่ง skill นี้มีข้อเสียอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือระยะของ skill เนี่ยจะแคบและก็ใกล้ตัว Warlock นะฮะ สำหรับ skill สุดท้ายนะครับก็คือ skill Blizzard นะครับซึ่งเป็น skill ที่รุนแรงมากๆนะฮะและก็สามารถทำ damage ได้เป็นกลุ่มนะครับ skill นี้จัดว่าเป็น skill ที่โดดเด่นมากนะฮะโดยการโดยเฉพาะการเคลียร์ดัน ระดับ hard ใน ดัน stage สูงๆหรือ stage ห้า stage หกนะครับและนอกจากนี้ยังส่วนใหญ่จะใช้ในการทำ damage บอส raid กันด้วยนะฮะฉะนั้นถ้าใครเล่น Warlock เนี่ยแนะนำให้อัพ skill นี้เต็มไปเลยนะครับ
สรุปนะครับสายชีพ Warlock จัดว่าเป็นสายชีพที่น่าเล่นเอามากๆเลยนะเนื่องจากมีความสมดุลในตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า status ที่สูงนะฮะมีค่า status อย่างค่า Vitality ที่สูงเนี่ยทำให้ตายยากอยู่แล้วนะครับหนำซ้ำนะครับ Warlock ยังมี skill เด็ดๆอย่าง skill Barrier นะครับที่ช่วย รับ damage ให้อีกถึงแปดร้อยหน่วยนะฮะฉะนั้นทำให้ Warlock เนี่ยกลายเป็นนักเวทที่ตายยากเอามากๆนะซึ่งทำให้สามารถลุย dungeon โหดๆเนี่ยได้ง่ายกว่าสายชีพ Wizard ซึ่งเป็น class mage เดียวกันนะฮะฉะนั้นถ้าใครกำลังเลือกหรือลังเลอยู่ที่จะเลือกเล่น Warlock นะฮะแนะนำเลยนะอย่าพลาดนะฮะสำหรับ Warlock สุดท้ายนี้ก็คงต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ